สำหรับผ้าขนหนูนะคะที่เราจะพับในลายต่อไปนะคะก็คือลายนกยูงนั่นเองค่ะซึ่งจะมีอุปกรณ์และวิธีการพับอย่างไรนั้นนะคะเราไปติดตามชมกันเลยค่ะค่ะสำหรับการพับผ้าลายนกยูงนะคะเราจะมีการใช้ผ้าทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันค่ะชิ้นแรกนะคะก็คือผ้าขนหนูสำหรับเช็ดตัวนะคะวิธีการวางเราจะวางแบบเอาตะเข็บหงายขึ้นนะคะลักษณะนี้นะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะก็คือส่วนที่จะทำในส่วนของลำแพนของนกยูงนะคะเราจะใช้เป็นผ้าขนหนูสำหรับเช็ดผมค่ะ เอาละค่ะเมื่อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาเริ่มทำจากตัวของนกยูงกันก่อนนะคะโดยการใช้ผ้าเช็ดตัวผืนนี้นะคะ วิธีการพับนะคะเราจะวางผ้าในลักษณะของแนวนอนค่ะหรือตามยาวนะคะ โดยเราหงายตะเข็บขึ้นนะคะลักษณะเช่นนี้ค่ะ จากนั้น ให้เรานะคะหาจุดกึ่งกลางของ ผ้าขนหนูนะคะก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะจากนั้นค่ะทำการเริ่มจากด้านขวาก่อนนะคะจับ ปลายผ้าด้านขวาบนนะคะม้วนลงมาโดยที่เรายังทำการ กดจุดกึ่งกลางของผ้าไว้นะคะให้แน่นในลักษณะนี้นะคะ ค่อยๆม้วนให้แน่นนะคะเพื่อที่ตัวของนกยูงของเราจะได้ตั้งตรงค่ะ หากระหว่างม้วนนะคะผ้าเกิดการ ติดกันลักษณะนี้นะคะหรือไม่เรียบนะคะเราสามารถดึงผ้าให้ตึงนะคะแล้วก็ทำการม้วนใหม่อีกรอบได้ค่ะ ม้วนมาเรื่อยๆนะคะโดยที่เรายังคง กด จุดกึ่งกลางของผ้าไว้นะคะ ค่ะพอเราม้วนมาถึงครึ่งหนึ่งของผ้าแล้วนะคะเราจะทำการทำลำตัวด้านซ้ายนะคะโดยใช้วิธีเดิมค่ะเราจะยังกดจุดกึ่งกลางของผ้าไว้จากนั้นใช้มือซ้ายนะคะ จับจีบผ้าด้านซ้ายบนนะคะและทำการม้วนในขณะที่เรายัง ทำการกดจุดกึ่งกลางของผ้าไว้เช่นเดิมค่ะ ม้วนมาเรื่อยๆนะคะจนผ้ามาบรรจบกับ ลำตัวอีกฝั่งหนึ่งที่เราพับไว้ก่อนหน้านะคะ ค่ะเมื่อเราม้วนเสร็จนะคะจะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะทำการกลับลำตัวนะคะ อีกด้านหนึ่ง ของนกยูงนะคะแล้วก็จะสังเกตว่าตรงนี้นะคะผ้าอาจจะเกิดการไม่เรียบนะคะไม่แน่นได้เราก็ทำการม้วนเข้าไปใหม่อีกรอบนะคะ โอเคค่ะ ค่ะเมื่อเรา ดูผ้าแล้วนะคะผ้ามีความแน่นกำลังดีแล้วนะคะเราก็จะทำการม้วนลำตัวช่วงล่างนะคะโดยการจับปลายผ้าบริเวณนี้นะคะ ให้ผ้าแยกออกเล็กน้อยนะคะออกแรงค่ะกด ยกทบขึ้นไปนะคะ ต้องแน่นนิดนึงนะคะตรงนี้ค่ะประมาณ3รอบนะคะ จะได้เป็นลักษณะเช่นนี้นะคะจากนั้นค่ะ ให้เราหงายบริเวณช่วง ลำตัวด้านบนหรือช่วงหัวนะคะขึ้นมาค่ะและทำการสอดไปตรงกลางนะคะ จากนั้นนะคะทำการงอ หัวนะคะของนกยูงลงมาค่ะ เก็บบริเวณส่วนเศษข้างหลังนะคะของเนื้อผ้าตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะโดยวิธีการก็คือผูกธรรมดาเลยค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพักนกยูงของเราไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะเราจะมาทำในส่วนของลำแพนนะคะซึ่งวันนี้เราจะทำเป็น2ชั้นนะคะวิธีการทำลำแพนค่ะอุปกรณ์ที่ใช้อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นก็คือจะเป็นผ้าขนหนู ที่เป็นใช้สำหรับการเช็ดผมนะคะ1ผืนโดยเราจะวางตามแนวยาวก่อนนะคะแล้ววางตะเข็บ หงายตะเข็บขึ้นในลักษณะนี้นะคะ วิธีการพับค่ะ เราจะพับจับชายผ้าด้านล่าง พับทบขึ้นไปด้านบนค่ะ โดยทิ้งระยะห่างทิ้งไว้ประมาณ 1 นิ้วโดยประมาณในลักษณะนี้นะคะ รีดให้เรียบค่ะ จากนั้นกลับผ้าเป็นตามแนวตั้งนะคะ และเราจะทำการพับทบนะคะ โดยมีความกว้างประมาณ 1 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ พับทบแล้วรีดให้เรียบนะคะ จากนั้นพับทบที่2ค่ะ รีดให้เรียบนะคะ พับทบที่3ค่ะ พับไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดขอบผ้าอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการประกอบลำแพนของนกยูงนะคะ โดยการเสียบลำแพนโดยหันด้านที่มี2ชั้นนะคะ ไว้ด้านหน้าติดกับหัวของนกยูงค่ะ เสียบตรงกลางลงไปเลยนะคะ จากนั้นตกแต่ง ลำแพนเล็กน้อยนะคะ ผ้าขนหนูลายนกยูงของเราก็จะเสร็จเป็นในลักษณะนี้ค่ะ